บายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง ToukTa Banhna ซึ่งมื้อนี้ ToukTa Banhna กะสิพาพี่น้องไปเที่ยววัด วัดอีหยังเขาเจ้าเอิ้น
วัดป่า
วัดป่าพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าสิมีอีหยังแหน่เนาะ กะไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้อง ไปกันเลย นี่ก็เป็นเส้นทางที่สาวตุ๊กสิไปวัดป่าเนาะพี่น้อง มันกะสิมีคุ้มแหน่หน่อยนึง เพราะเขาเจ้าขายปลาได้ทางนี้ <laughs> ไปซื้อไหม
หามือก่อน
นี่
เพิ่นสิให้เข้าอยู่บ่ ก็ไปเบิ่งกัน
จักเพิ่นสิให้เข้าหรือบ่ให้เข้าเนาะพี่น้อง สาวตุ๊กกะบ่ฮู้ กะมาครั้งแรก <laughs> ก็สิเป็นข้าวหว่านของเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าก็หว่านเอาคือบ้านเฮานี่เนาะ แบบน้ำท่วม
น้ำท่วมที่ไหนเนาะ
ตอนนี้สาวตุ๊กกะมาฮอดวัดป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง กะเข้าไปเบิ่งกันเลย กะสิมีเสียงเขาเจ้าเนาะพี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่ในวัดนี่แหละ เงียบจิตเลยพี่น้อง บ่เห็นคน เห็นแต่เพิ่นอยู่ในวัดหั้นแหละ สาวตุ๊กก็มากับสาวผู้ไทยแชนแนลเนาะ อันนี้ก็มากับเพิ่นพี่น้อง นัดกันมาเที่ยวชมเบิ่งวัดป่า ไป เข้าเบิ่งกันเลย บรรยากาศมีแต่กกไม้เนาะพี่น้อง มีแต่กกไม้กกตอก เพิ่นสิปลูก เพิ่นสิเน้นแต่ต้นไม้ สมชื่อกับว่า วัดป่าเนาะพี่น้อง
สบายดี โอ้ย สบายดี
สบายดี
โอ้ย สบายดี
นี่เพิ่นกะลงมาวัดเนาะพี่น้อง
เคยมาอยู่บ่
มาครั้งแรก
มาแต่ไส
มาแต่ตะแลว วัดเพิ่นกะงามเนาะ
ถ่ายเลย
นี่พี่น้อง ครั้งแรกของสาวตุ๊กกะมาฮอดจอดเถิงเนาะพี่น้อง ที่ได้มาเบิ่ง พาพี่น้องมาเที่ยวมาชมเบิ่ง
พาน้องมาฮอดวัดป่าแล้วเนาะพี่น้อง
มันกะบ่มีคนเนาะพี่น้อง แบบว่าเขาเจ้า
ยังบ่
ยังบ่ทันมาเนาะ สาวตุกมาก่อน
สาวผู้ไทยกับพาน้องมาแล้วนะ กับพาพี่น้องมาเที่ยวชมแล้ว มันจะเป็นไง คนก็บ่
เอื้อยก็สิอยู่นำหลังเนาะพี่น้อง <laughs> เอื้อยเพิ่นก็ถ่าย <laughs> เข้าฮอดข้างในมันสิมีรูปปั้นพี่น้อง เพิ่นสิมีรูปอัน เขาเจ้าเอิ้นว่าขุมนรกบ่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตุกกะได้ยินเห็นแต่เพิ่นถ่ายลงในเฟซ แต่กะมื้อนี้กะมาฮอดเนาะพี่น้องที่ได้เห็น โอ้ โดย
พี่น้องกราบไหว้
ตอนนี้สาวตุกกะสิเข้ามาบูชาเนาะพี่น้อง เข้าไปข้างในพู้นบ่
เข้าไปบูชากัน
โอ้ มีรูปปั้นเนาะ
พี่น้อง สาวผู้ไทยมาฮอดนี่รู้สึกว่าบรรยากาศมันวังเวงเนาะพี่น้อง
เงียบจิตเนาะ แบบว่าบ่เห็นคน ตอนอันเขาเอื้อยเขาเว้าเขามาหั้นมีคน แต่ว่าบัดสาวตุกมาบ่เห็นคนพี่น้อง ก็มีแต่เอื้อยสาวตุกเนาะ สาวผู้ไทย
ฮะ เอื้อยกะย้าน เอื้อยกะย้านคือกันใด
เข้าไปเลยพี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำกันเนาะ สาวตุกบ่เคยมา หากะมานี่ก็คือ
สาวผู้ไทยกับน้องหั้นนะ
แบบว่า
บรรยากาศมันวังเวงเนาะพี่น้อง แล้วสิไปต่อหรือว่าสิพอส่ำนี้ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง
สาวตุกสิพามาเบิ่งทางนี้
สาวผู้ไทยก็สิสู้เนาะ สู้ๆ
มีรูปปั้นเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ บรรยากาศพี่น้อง นี่ก็เป็นหนองที่เพิ่นเลี้ยงปลาในวัดนี่แหละ สาวตุกกะสิเข้าฮอดในเนาะพี่น้อง
เณรก็นอนอยู่นะครับ
โดย ອັນກະນ້ອຍຊິຖ່າຍແຫຼະ ເຮີ້ຍ ຍ່າເວົ້າໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ ກໍມີຮອດຮູບປັ້ນໝາເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຮູບປັ້ນສັດນະລົກເປັນຄະຕິເຕືອນໃຈ ບໍ່ໃຫ້ເຮົາທຳບາບນະ. ລົງໄປ
ສາວຕຸກກະຊິເຂົ້າໄປຢູ່ ຊິເຂົ້າໃນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໜໍ່ໄມ້ກໍຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຄືແບບວ່າມັນສຽວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ສາວຕຸກມາຄັ້ງແລກ.
ແຕ່ເຮົາມີເວົ້າໄປເລີຍກໍໄດ້ນະ ຕຸກ.
ອະທິບາຍແບບຄວາມຄິດໄປໂລດ. ທຳບາບທຳກຳໄປໄດ້.
ທາງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງ
ກະຊິມີຮູບປັ້ນໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າຜີເປດຫວາ. ນີ້ ກະຊິມີງູເນາະພີ່ນ້ອງ ຮູບປັ້ນງູໂຕບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ພະຍາງູໃຫຍ່.
ໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປດ ອັນນີ້ບໍ່ ເພິ່ນວ່າເປດເນາະ ເປັນແບບນີ້ເນາະ. ອໍ
ທຳບາບທຳກຳ
ນີ້ກໍຊິເປັນທາງເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຕຸກກະຊິຍ່າງເຂົ້າຈົນວ່າຮອດໝ່ອງທີ່ສາວຕຸກຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນເນາະ.
ມາແຕ່ກີ້ພຸ້ນ ມາແຕ່
ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່ ໜໍ່ໄມ້ກະບໍ່ໄດ້ອຶດເນາະ ແບບມັນເປັນເຂດຢູ່ໃນວັດພີ່ນ້ອງ. ຮູບປັ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້
ໃຫ້ເຮົາທຳຄວາມດີລະຄວາມຊົ່ວ ເວລາຕາຍໄປຊິບໍ່ເກີດເປັນຕາມຮູບປັ້ນນີ້.
ນີ້ ມາຮອດໝ່ອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ສາວຕຸກຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ກະຄືໝ່ອງນີ້ ມີຮູບປັ້ນຄົບໝົດພີ່ນ້ອງ.
ຍ່າງລອບເລີຍ.
ສະບາຍດີ.
ຍ່າງລອບຮູບປັ້ນກໍອະທິບາຍໄປ.
ມີພະເນາະພີ່ນ້ອງ ພະແຕ່ເກົ່າແຕ່ເກ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຄະຕິເຕືອນໃຈໃຫ້ເຮົາທຳຄວາມດີລະຄວາມຊົ່ວທັງປວງ. ຖ້າເຮົາທຳບາບກຳຫຼາຍ ເວລາຕາຍໄປຊິຕົກເປັນດັ່ງຮູບປັ້ນ.
ອັນນີ້ຄືຕົ້ນງິ້ວແມ່ນບໍ່ຍາ?
ຕົ້ນງິ້ວ.
ອັນນີ້ຄືແບບວ່າຕົ້ນງິ້ວພີ່ນ້ອງ ເປັນຄະຕິເຕືອນໃຈ.
ມີຮູບປັ້ນຄົບໝົດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍເປັນຮູບປັ້ນທີ່ເພິ່ນຕັດລີດເນາະ ຕອນນີ້.
ຫົວເປັນຄວາຍ ໂຕເປັນຄົນ.
ຫຼາຍຮູບເນາະເນຍ.
ຄະຕິເຕືອນໃຈເດ້ ວັດປ່າມະຫາວັນຄັນທາລາລາມ. ເຮົາຖ່າຍໄປເຂົາເຫັນ ເຂົາກຳເນີດເຮົາດອກ ຜູ້ເຂົາເຄີຍເຫັນເຂົາຜ່ານ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືເຈົ້າດ່ານ
ເຈົ້າດ່ານເນາະ.
ພາປະຕູຈ່າຍົມພະບານ.
ອັນນີ້ແມ່ນເພິ່ນນີ້ ອັນນີ້ນະແມ່ນເພິ່ນ
ທໍລະມານສັດນະລົກ ຜູ້ໃດທຳບາບກຳໜັກ.
ນີ້ກະຊິເປັນຮູບປັ້ນງູເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້.
ພວກເຈົ້າຈະຂຶ້ນທາງນີ້ເລີຍກໍໄດ້ ມັນແປນຢູ່ດອກ ຂຶ້ນທາງນີ້ກໍລວງ.
ນີ້ກະຊິເປັນຮູບປັ້ນງູເນາະພີ່ນ້ອງ ຮູບປັ້ນງູ ງູອີສັງກໍເຂົາເອີ້ນຫະ ສາວຕຸກບໍ່ຮູ້ຈັກຊື່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແມ່ນບໍ່? ຫຼືວ່າເຂົາເຈົ້າເອີ້ນງູການປ່ອງບໍ່ພີ່ນ້ອງ ສາວຕຸກກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ບັນຍາກາດກໍຄືແບບວ່າງຽບເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຄົນ. ຮູບງູຫຼາຍ ຮູບປັ້ນນີ້ ເພິ່ນຊິປັ້ນໄວ້ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ສາວຕຸກກະມາຮອດວັດປ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງນີ້ຊື່ວັດປ່າຄືເກົ່າ ແມ່ນເນາະ ວັດປ່າພູຄໍ້ຕົວນີ້. ບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນເນາະ ແບບມັນບໍ່ມີຄົນຄືພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຝົນກະຕົກເນາະ ແຕ່ວ່າຕົກບໍ່ແຮງ <laughs> ຄ່ອຍ. ອັນນີ້ທາງເພິ່ນຊິຂຽນວ່າທາງໄປຊົມເມືອງນະລົກ ເຮົາກະຊິໄປ
ພາພີ່ນ້ອງໄປນະລົກ
ຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເນາະ. ເຫັນບໍ່ ຝົນຕົກ. ສາວຕຸກມາມື້ແລກກໍຝົນຕົກຊ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປທາງນີ້ລະວະ ສາວຕຸກກໍບໍ່ເຄີຍມາເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຖາມເອື້ອຍເພິ່ນ. ໂອ້ ຝົນຕົກເລີ່ມແຮງແລ້ວເດີບັດນີ້. ເພິ່ນກໍຊິປູກກົກດອກຈຳປາເນາະພີ່ນ້ອງ.
ตอนนี้สาวตุกกับสาวผู้ไทกะ <laughs> ได้พากันแข่งฝนเนาะพี่น้อง <laughs> ก็เป็นวัดของเพิ่น วัดของเพิ่นกะใหญ่พี่น้อง เพิ่นกำลังสร้าง นี่ก็สิเป็นบรรยากาศยามฝนตกเนาะพี่น้อง โอ้ ฝนตกแฮงเนาะมื้อนี้ สาวตุกมาครั้งแรกก็ตกแฮงซ้ำพี่น้องเอ้ย
คุ้มจึงเย็นเด้
เพิ่นกะสิเลี้ยงม้าสองโตเนาะ ไปเบิ่งไป ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง โอ้ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ โอ้ พี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่นหนาวบ่ สองโตพุ้นเด้อพี่น้อง พุ้นทางพุ้น ทางหลังเพิ่นโตหนึ่ง อุ้ย ตาแพงแท้
ม้าขาวเลย
เออ มีสีขาวสองโตพี่น้อง สีคือกันเลย บรรยากาศยามฝนตกเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง สิมีรูปปั้นคือเก่า ตัวนี้กะ วัดนี้เพิ่นกะสิปั้นแบบคือวัดโตที่สาวตุกมาแหละเนาะพี่น้อง สิมีพี่น้อง พู้น สาวตุกกะแข่งฝนเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาแล้วมาให้คุ้มโลดพี่น้อง <laughs> นี่ก็คือรูปปั้นที่เพิ่น นี่ก็สิเป็นแต่กี้แต่ก่อนพู้นแหละพี่น้อง สาวตุกกะหากะเคยมาครั้งแรก นี่ <laughs> รูปปั้นเพิ่นเฮ็ดแบบให้คนย้านเนาะพี่น้อง ก็เป็นตาย้านอยู่ บรรยากาศยามฝนตกนี่สิดีคักขนาดพี่น้อง ทางหน้าก็สิเป็น ຂຸມນະລົກ ດຽວສາວຕຸກຊິພາໄປເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າສາວຕຸກຊິໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ທາງນອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະກຳລັງສ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຮູບໝາ ແລ້ວກະຮູບອີ່ຫຍັງສາວຕຸກກະບໍ່ຮູ້ເນາະ. ຊິມີອີ່ຫຍັງອັນນີ້ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນເນາະ ສາວຕຸກກະບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ງາມຄັກເນາະ ວັດອັນນີ້ ເພິ່ນສ້າງມາແບບໃຫ້ຄົນເບິ່ງ.
ອາຈານອົງດຽວເດ້ທີ່ວ່າສ້າງວັດນັ້ນເດ້. ວັດປ່າຕົວ
ນີ້ກະຮູບປັ້ນຄວາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະຊິປັ້ນໄວ້ແຕ່ບ່ອນລະຈຸດ ບ່ອນລະຈຸດພີ່ນ້ອງ ຈຸດທີ່ໃດທີ່ເພິ່ນວ່າອັນເໝາະສົມເພິ່ນກະຊິປັ້ນໄວ້ເນາະ. ຝົນກະກຳລັງຫາກະເຊົາຕົກເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວສາວຕຸກກະມາຕໍ່ເລີຍ. ນີ້ກະຮູບປັ້ນຊ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ ຊ້າງກະໂຕບັກໃຫຍ່ເພິ່ນປັ້ນໄວ້. ສອງໂຕພຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ. ນີ້ກະແມ່ນຮູບປັ້ນອັນໜຶ່ງອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນປັ້ນເອົາໄວ້ ເພິ່ນກະຊິປັ້ນກ່ຽວກັບການທີ່ແບບວ່າ ຄົນທີ່ເຮັດບາບເຮັດກຳເນາະພີ່ນ້ອງ ບາດເຮົາເສຍໄປເຮົາກະຊິໄດ້ແບບເພິ່ນວ່າຕົກນະລົກຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ນີ້ ສາວຕຸກເບິ່ງ ຄຳມາເຫັນກະຮູ້ສຶກວ່າ ພີ່ນ້ອງ ຢ້ານເນາະ ແບບ ຄືແບບມັນບໍ່ມີຄົນ ແບບມັນງຽບ. ສາວຕຸກກະມາກະມີແຕ່ສອງຄົນເນາະ ກັບສາວຜູ້ໄທ Channel ເທົ່ານັ້ນ ນັ້ນກະບໍ່ໄດ້ເຫັນຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມື້ນີ້ມັນ ເຂົາເຈົ້າຄືຊິຮູ້ວ່າຝົນຊິຕົກ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າເລີຍບໍ່ມາ. ນີ້ກະເປັນວັດຂອງເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ວັດຂອງເພິ່ນກະບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຫາກະມາສ້າງໄດ້ 2-3 ປີ 4 ປີນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ທາງໃນກະຊິບໍ່ເຫັນຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບມັນບໍ່ຄ່ອຍມີ ກະຊິມີຍາຄູເພິ່ນ ແຕ່ວ່າສາວຕຸກຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງບັນຍາກາດທາງນອກເນາະ. ບັນຍາກາດຄຶກຄັກເນາະ ງາມ. ຄລິບນີ້ສາວຕຸກກະຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກພີ່ນ້ອງ ກະຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຕຸກເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຝາກພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປກົດຕິດຕາມສາວຜູ້ໄທ Channel ເອື້ອຍຂອງສາວຕຸກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ.